ຂອບຄຸນທີ່ເພິ່ນຊ່ວຍເຫຼືອ ແລະ ໃຫ້ເງິນຄຳ. ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຮັ່ງມີມື້ໜ້າ, ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ.
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศ บ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวยาวก็มาอยู่หมู่บ้านขอนแต้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อก่อนน่ะบ่าวยาวบอกเมืองผิดเนาะ เป็นเมืองจำพรเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นเมืองอุทุมพร กะมาหาครอบครัวที่แม่ลาวขากุดเนาะ ขาพิการ ลูกลาวน่ะเป็นหนองในเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือบ่าวยาวก็ได้คุยกับลาวในการส่วนโตแล้วเนาะ ก็คือลาวสิไปตรวจเบิ่งอยู่คลินิกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือลาวแบบจั่งใด ลาวบอกว่าลาวโอกาสของหายของลาวน่ะบ่มี ลาวบอก แต่บ่าวยาวก็คิดว่าอยากให้ลาวหายอยู่นะพี่น้อง แต่ลาวก็บอกว่าโรงหมอใหญ่นี่ก็คือเพิ่นต้องส่งขึ้นเวียง หรือว่าโรงหมอแขวง แม้แต่โรงหมอแขวงก็บ่ฮู้ว่าสิเอาได้หรือบ่ ต้องเป็นโรงหมอขึ้นทางเวียงพู้นเนาะ ก็คือการใช้จ่ายก็คือสิหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ทีนี้ลาวอยากไปตรวจอยู่คลินิกพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าสิหายหรือบ่หาย บ่าวยาวก็บ่ฮู้เนาะ ก็มื้อนี้บ่าวยาวก็เลยซื้อข้าวสารมาให้เนาะ แล้วก็กับปลากระป๋องพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเป้าหมายของบ่าวยาวอีหลีก็คือซอยคนเจ็บให้เร็วที่สุดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิหายหรือบ่หายก็บ่ฮู้เนาะ ก็ขอแค่เพิ่นหายเจ็บปวด หรือว่าพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าบ่าวยาวก็ได้เฮ็ดทำดีที่สุดแล้วเนาะ ก็คือซอยให้เพิ่นพอได้บรรเทาไปสักระยะหนึ่งก็ยังดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวยาวก็สิสอบถามลาวใหม่เนาะว่าจั่งใด ก็โอเค พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมอยู่เฮือนกันเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ก็มาฮอดเฮือนซานลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็บ่าวยาวก็ยกข้าวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่า สบายดีก่อนเด้อแม่กับน้องสบายดีสบายดี ผู้นั่นเป็นจังได ผู้ที่เจ็บอ่อนๆเนี่ยนะ
คือเก่าแล้วลูกคืนให้บ่คืนอย่างน้าแม่เว้าอยู่ คืนนั้นมันคืนให้เพิ่นให้ก็ โกดกองกอยเพิ่นให้ก็ดิ ได้ไม่ว่าก็ได้เอ้ยว่าละชีวิต มีแต่ให้กับให้แม่ก็เด้
โดย
ไม่
แม่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินข้าวแล้วกินกับ
กูตกแตน
ตักแตน
ได้หลายบ่ติแตน
ได้ตักถ้วยนึงตักแตน
จ้ะจ้ะ
เพิ่นเอาฟ้าให้ตักแตนมาคั่วให้แม่กินกินกับเห็ดไม้ เห็ดไม้ให้กระจับได้ข้าวกระป๋องหวานเพิ่นให้ชีป้องหวาน
เอาไปให้สิปอง
พวกทหารนี่
ปองกันได้แม่กับปองข้าว
ปองถ้วยนะเห็ดปองถ้วย
อ๋อถ้าน้องหลามาเบิ่งดู อันนี้บ่
จ้าปองโลน นี่ปองโล
อ๋อ อันได้เท่าไหร่นะเมื่อวาน
สาม
สามถ้วย
สามถ้วย
โอ้
แม่ตัวดอกเอ้ยพอกินน้ำลูกนั่นแหละ
โดย ว่าสิมาฮ้อนทำไม
มีลูกมีเต้ามาแห้งแล้วแหละ
ก็คือแม่เราก็ <laughs> อาจสิพิการ บ่แม่นแต่พิการทางขาพร้อมแหล้วเนาะพี่น้องก็
ดู
บ่ยาวคิดว่าอาจสิพิการ ในคำเว้าหรือว่า กระทบกระเทือนทางสมองพุ่นแหละ
เออแม่ก็เจ้าแม่ก็เจ้าแม่ก็เจ้า
แม่นๆเพราะว่าแม่เราสิเว้าแบบบ่ค่อย
ว่าปอกแล้วลืมแบบ
แม่น
พออยากก็ข้างไป
ๆโดย
แม่ก็ได้
ตอนที่อัน พ่อเรารถชนน่ะ จับได้อยู่บ่คนที่ชนน่ะ
ได้
เพิ่นช่วยแบบว่าในการแบบ
ฮู้จักแต่ชอบเงินคอยฮู้จักเขาเงิน
แต่บ่ฮู้ว่าเท่าไหร่
แม่ความเจ้าคอยฮู้จักเท่าไหร่
หลายอยู่บ่
ลุงไปเอากับป้า
คอยดึงงอสองโตนะ
นึกว่าสองตัว
เออนึกว่าสองโตมาคายแบบใส่ปากกันนี่ งัวสองโตก็ดี
อ๋อเพิ่นน่าสิแบบ
คายปากอันนี้งัวสองโตก็ดีฉันก็เฮ็ดแล้วงัวคอ ไม่ยังของอยู่ลูกเอ้ย
โดยมื้อนี้เราซื้อข้าวมาให้ก่อนเด้อกับ ปลากระป๋อง
เจ้า
แม่น
ขอบใจ
มื้อใดน้องหลาอั่นเปิดเทอม
เปิดเทอม
เบิดเดือนนี้แล้ววะ
เบิดเดือนนี้
ถ้าเพิ่นบอกมาแล้วเหรอ
ในอุปกรณ์ที่น้องยังบ่ได้ โรงเรียนมีหยังแหน่
ปึ้มแล้วก็ซอบิก
ชุดนักเรียนเอาอยู่บ่มีบ่
บ่มีดอกบ่มีดอกก็มีแต่หมู่ให้ทางเสือก็เลยทางขาดเด้ฮะ
ไปไกลบ่โรงเรียนน่ะ
เด้ ไกลหั่นแหละ
น้องย่างบ่คือขี้นะ
ย่าง
ย่างไป
ย่างไป อ๋อก็ย่างฮอดก็ถือว่า บ่ใกล้บ่ไกลเนาะ ถ้ามีรถถีบก็คือไปได้อยู่
ได้อยู่
โดยๆๆ
มีลัทธิ
จ้ะ
อันนั้นอายใช่
รถถีบบีแตก
โอ
ใช้
อายแยกอ่ะอาบีแตกกับมีเงินซื้อไป
้
ตีนก็แตกตรงนี้
แปลงเอ้ย
พอมีอยู่เนาะ
มีเงินแปลงแล้วอยู่ มันจีบ
ตีนกระแตก
อายเชื่อแล้วอ่ะ
โอ้แต่เพิ่นว่าเดือนหน้าเนาะบ่เดือนนี้บ่
ดินแตกดินยังหลักแล้วทิมแล้ว
อันเข้าโรงเรียนน่ะ
เดินหนาวแล้วเขา
ถ้าเขาประกาศพู้นแหละ
เดินชิปหรือวันแต่ก็เดินชิปเดินชิป
วัดนั่นเกี่ยวข้าวนี่แหละ
ครับก็
อ๋อ
มันใช้แต่พนี้แหละลูกเอ้ยไปเงียบของหกเย็นก็ใช้แต่พนี้ ก็ไปเฮ็ดกินพ่อแม่ก็จะไป มาก็มานาเพื่อจะได้กินข้าวแล้วเพื่อก็ได้ ข้าวมันจะชูงไม่ใช่ละ เอาไม่ได้ก็แล้ว
โดย แม่เคยได้บ่นี่
มา
ข้าวแบบนี้นี่
บ่เคยเลยบ่เคย
บ่เคย
บ่เคยจะเทื่อบ่เคยได้จักเทื่อ
อ๋อ โดย
แต่ก็กระปอกกระปองก็บ่เคยได้จักเทื่อมันได้ คือแม่ว่าเลย
คิดคือแม่คิดบ่ว่าสิมีคนมาให้
บ่คิดดอก
อ๋อ
บ่คิด
โดย ก็ เฮาสิซื้อข้าวมาให้แม่น่ะสอบหนึ่งก่อน เงินที่เหลือน่ะเฮาสิให้ อ้ายไปตรวจเบิ่งเนาะว่าสิจั่งใดก็คือเว้าแหละถ้ามาหายได้ก็ดีเนาะ
โดย
แต่ก็ระยะเวลาที่ เราเป็นมามันก็โดนเนาะ ก็คือเราบอกว่าฮากไม้ฮากยาเรากินมาเบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวบ่ยาวก็สิลงสัมภาษณ์เราอยู่พี่น้องเพราะว่าอ้ายเรานั่งบ่ได้เราต้องนอนอยู่ในอู่ตลอดเพราะว่าเราเจ็บ
โดย โดย เออ เออเออ
โดย
บุญก็ให้ ลูกให้อ้ายนำ
จ้า จ้าโดย
แม่ก็บ่อยากเฮ็ดนะ อยากเฮ็ดก็ทำลูกเอ้ย
โดย อันเสื้อผ้า การศึกษาอัน อุปกรณ์ของน้องอะ น้องสิให้อ้ายซื้อให้บ่คือน้องสิไปซื้อเอง มีหม้องซื้อบ่
หลักสาม
ไผพาไป
ถ้าอ้ายฮะ
น้องไปได้เนาะ คำว่าน้องว่าไปยากก็เดี๋ยวอ้ายสิซื้อมาให้ก็แล้วแต่ ว่าคำว่านั้นก็น้องสิเอาหยังเดี๋ยวอ้ายสิซื้อให้ น้องได้หยังก็ซื้อเอานะ
เงิน มันก็เงินแด้
ก็บ่แม่นว่าแต่อัน อุปกรณ์การเรียนดอกก็
อืม การละแนวคือก็ดี
เป็นส่วนของน้องอะ
อืมแม่นความแม่นความเจ้าแม่นความเจ้า
น้องสิซื้ออยู่ซื้อกินนั่นเวลาไปโรงเรียนน่ะ
อืม อืม คือกินก็มื้อได้กินนะแม่เอง
โดย
เดือนก็3 มื้อ 10,000ก็มีแม่ให้แม่ก็มีเกือนเด้อเองว่า
จ้า
ถึงเบิ่งมื้อละพันแล้วถึงมื้อบ่มีจักอีบ
โดย แม่ นี่เด้อ เงินน่ะ แล้วก็ นี่น่ะเฮาสิให้น่ะอันนี้น่ะให้อ้ายผู้นั้น1,500,000เนาะแม่น
อืม
ก็คือ เอาไปตรวจอ้ายเราน่ะไปหาเบิ่งว่าฮู้ว่าสิพอหรือบ่พอเฮาก็บ่ฮู้จักเพิ่นสิเอานำเท่าไหร่เนาะ
อืมอืม
ก็คือไปตรวจเบิ่งอะ
อืมแม่นความแม่นความลูกเอ้ย
แม่น
แม่นความ
แม่นเอาเงินเพิ่น แล้วจำนวนนี้2,000อ้ายให้อีหล่า ไว้ไปซื้อ
เข้าใจอายเด้อเนาะ
ชุดนักเรียน หรือว่าอุปกรณ์การเรียนซื้ออยู่ซื้อกิน บัตรเปิดเทอม ก็ ให้เจ้าตั้งใจเรียนนั่นแหละเพิ่นส่งเสริมให้แล้วก็
อืมความ
ให้เป็นคนดีเด้อ อาจจะสิบอกชื่อโดยอันบอกชื่อท่านผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะที่มอบให้น้อง
ขอบใจ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราสิถามความรู้สึกของแม่ก่อนกับน้องมีความรู้สึกจั่งใดตอนนี้
รู้สึก
ความรู้สึกของน้องกับแม่นะว่า ได้รับการช่วยเหลือนี่ ที่เพิ่นแบ่งปัจจัยให้มานี่
ก็น่ารู้จักเลย
ถามน้องก็ได้น้องรู้จักความรู้สึกบ่ให้น้องเว้าก็ได้
ว่าดู
แม่เพราะว่าแม่เลาอัน พิการนะพี่น้องเราบ่รู้เรื่องหยังเลย
รู้จักแล้ว
แม่ ความรู้สึกของน้องตอนนี้เป็นแบบใดเนาะ มีความรู้สึกจั่งใด
รู้สึกดีใจหลายที่เพิ่นช่วยเหลือ
โดย ก็เคยคิดบ่ว่า สิมีผู้ใดมาให้น้องแบบนี้ ครั้งแรกบ่
ครั้งแรกที่เคยเห็น
จ้าๆ คือดีใจเนาะพี่น้องก็
ดู
น้องก็อาจสิยังน้อยอยู่พี่น้องอาจสิยังเว้าหยังบ่เป็นเนาะแต่แม่เลาก็
มันความจ้ะ
เว้าบ่เป็นเพราะเลาก็พิการเนาะพี่น้อง
อืม มันความ
มัน เออเร่อไปเบิดเลยเลาก็ อันท่านผู้ใหญ่ใจดี ที่ส่งเงินมาช่วยเหลือครอบครัวของชื่อรายชื่อผู้ใหญ่เพิ่นก็สิชื่อ เอื้อยอิ๋วเมืองไทย แล้วก็สิมี ชื่อโรด อยู่ฝั่งไทยคือกัน แล้วก็สิชื่อสมพรทวี ภูนสุข แล้วก็ชื่อ ลุง ถนอม ที่ช่วยเข้ามา รายชื่อท่านผู้ใหญ่เพิ่น บัดนี้อ้ายอยากให้น้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นอวยพรให้เพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะเพราะเพิ่นเป็นกำลังใจ ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นำกันนะ อ่ะยกมือขึ้นนำเด้อ
เป็นบ่ นกขึ้นคือ
ขอบคุณ
นกจะว่า
ขอบคุณที่เพิ่นช่วยเหลือแล้ว ให้เงินให้คำ ขอให้เพิ่นมั่งมีมื้อหน้า ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
สุขกายสบายใจเนาะอยู่ดีมีแรงน้องเราก็เว้าบ่ค่อยเป็นเนาะพี่น้อง คือดีใจแต่พ่อแม่เราก็เว้าบ่เป็น <laughs> จนไห้เลยพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังที่มีท่านผู้ใหญ่ใจดียื่นมือเข้ามาช่วยเนาะ ก็โอเคเนาะน้องประจำจ้าบัดนี้แม่กับน้องก็จั่งใดก็ เดี๋ยวเราสิลงไปสัมภาษณ์อัน อ้ายเลาต่อ
อืมดูแล้ว
ว่า จั่งใดสิเอาจั่งใดเนาะ โอเคเด้อน้องเด้ออ้ายขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้ออาจจะสบายดีแม่กับน้องสบายดีเด้อๆ
สบายดี
โอเค อ้ายสบายดีเด้อบัดนี้เด้อ โดย อ่า เป็นจั่งใดแหน่อาการตอนนี้
ก็พออยู่นิดนึงอยู่นิดนึง พอตอนแรกมาผมมือเจ็บก็เจ็บมือทรมานก็ทรมานแบบต่างเขาก็คันคอคันคายมือฮ้อนมาแล้วมุดมัดแต่ว่าฮ้อนมือมัดโลด ต้องหาคันเย็นลมพัดผิดคันนั้นนึง ถ้าว่าฮ้อนมาแล้วอุกอ่างอะไรแบบนี้มันทรมานจิตใจมันคือว่ามันออมตะกะโตมันมุดมัดก็คือแบบคันคายอย่างนะ
ตอนนี้มีรู้สึกความรู้สึกจั่งใด
พออยู่ได้ใช่ไหม
พออยู่ได้
บ่ยัง
มันสิมาเป็นจังหวะบ่
มันเป็นจังหวะคือแบบคือยังแบบ ยังเข่าโตให้แหละแบบ เป็นชั่วโมง คือบ่คือเจ็บก็เจ็บเชีย
อ๋อ
บ่เจ็บก็คือย่างธรรมดาย่างได้อยู่แต่ว่าบ่ให้ไปไกลไปไกลแล้วก็ดังอาสองเบื้องมันสิเข่งอยู่ กลางคืนก็นอนกันนอนเขาเหยียดขาพื้นว่าเขานอนก็คือมาเจ้านอนท่าใดท่าครบบ่
ยาน่ะ อ้ายไปกินมาเบิดทุกอย่างยัง
ยังบ่เบิด
ยังบ่เบิด
ยัง พวกไปโรงหมอผ่าตัดมาก็บ่ได้กินยาหลายไปเนาะ ช่องชุ่มคือชุ่มบ่ทันกินเท่านั้น เพิ่นวางยาให้กินเท่านั้นแหละแต่ว่าที่เชิงต่อก็บ่มีเงินเนาะอยู่พุ่นไม่เฒ่านิดนึง
เป็นยาพื้นเมืองเด้กินหยังแหน่ละ
พื้นเมืองแบบพวกข้าวไหม้บ่ยังแบบ
แม่นๆๆ
ก็กินหลายอย่างข้าวไหม้ก็เป็นเจ้านักอยู่สู่กินก็บ่ได้กินไว้ข้าวไหม้ก็กินแต่หวานหลายกว่า บางคนว่าหวานก็ดีว่านี่ก็ดีแต่ว่าคือคิดว่าเราเป็นนักบ่คือว่าถ้าใช้เวลาเฮิง
อ๋อ
มักก็บ่แน่
หากแต่ว่ากินมาหลายอย่างอยู่แม่นบ่
กินมาอย่างแต่ว่ายานี่บ่กินแต่อย่างก็ได้ เข็มยานี่เนาะนักก็ชาวโตเพิ่ง
อ๋อโดยๆๆ
พอชักยาอยู่บ่เข่งยาแบบคือน้ำม่วงชัก3เทื่อแทงก็บ่เข้าน้ำยาแล้วนะเข็ม300เขาว่า เพิ่นว่ายาไปซั่งว่า เพิ่นว่ายาแสนก็แสนนี่แหละเอายา
อ๋อยาแซนยาหยังอ้ายเคยกินเบิดแล้ว
ยังบ่เคยนี่นะ เคยชักแต่ว่า
มีบ่อยู่บ้านนี่
โรงหมอเพิ่นมีคลินิกบ่เว้าแล้ว
อ๋อ
หมอโชว์อะยาแสน เพิ่นมีพยาบาลให้กินดอกยาแสนตัวนั้นเพิ่นว่า มันสิมีหามันสิหายากนะยาตัวที่ว่ายาเป็นโรคน้องฮอนไก่นี่มันสิมีว่า อยู่อยากมี
อันนี้เป็นหอนไก่เนาะ
นอนหนัก แต่ ยาในมันสิมีอยู่เพิ่นว่าพอแก้ไขได้หมอโชว์เว้า น้องฮอนไก่นี่มันหายากเด้อยาตัวนี้บ่ยัง มันมีความสามารถพวก สิคืนได้คือเก่า
แต่ยาแซนอ้ายก็ยังบ่ได้กินแม่นบ่นี่
ยังบ่เคยกินแต่ผ่านมาเนี่ย
เอ้า แต่เราเคยได้ยินว่ายาแซนนะอัน เป็นโรคไอ้ที่กินยา
เอาชักทีเดียวใช้ยาแสนเข็มเดียวเท่านั้นบ่เคยชักเข็มเลย
อืม
เข็ม 20,000หมอแสนหมอยาแสนนะ ถ้าเข็มเดียวแหละบ่เคยชักเถื่อบัดเลยเลยทหารเลยไปหมอหมอเลยมีเงินทำอยู่เลย
อันไปน่ะไปจักเทื่อแล้วโรงหมอน่ะ
ไปแต่พออยู่พู้นแหละ
ว่าสิพาไปคนใดสิพาไป
ผู้แหละอาจจะผู้แหละ
มื้อใด
พังว่าเพิ่นมามื้ออื่นก็สิพาเพิ่นมามื้อแลงนี่เพิ่นเช้าขอเพิ่นไปนำไปมื้ออื่นเช้า
มื้ออื่นเนาะ
จังซี้นะ
ไปให้เร็วที่สุดเนาะ
ให้ทันใจไปให้เร็วๆว่าเงินสิปะไว้เงินสิบ่อยู่ตรงโตเฮา
โดยๆๆ
ไปถ้าทันแบบเงินช่วงนี้มีเงินอยู่ซื้ออยู่ที่ยากินก่อนถ้าว่าเบิดเงินเท่านั้นเฮาสิว่ามาใหม่ แม่นบ่
อ๋อสิหายหรือบ่หายก็บ่รู้เนาะ
แม่นแม่นแล้ว
หายบ่หายก็ขอให้เจ้าพอได้บรรเทาเจ็บลงไปก็
เฮาก็ นั่นแหละแต่ว่าเฮาก็
ยังดีนะเดี๋ยวนี้
ลองเบิ่งกินเดี๋ยวกินยาเบิ่งแต่ที่ผ่านมาบ่เคยกินยาจักแม่นเลย
แต่หายก็ดี
เลือดจ้างอะไรกว่าเบิ่งคอ
บ่ได้กินหืดกินยามานี่
เลือดเฮ้ยโต
10 ปีแล้วบ่
ข้าวเช้าแล้วแต่พ่อยังบ่ได้ตาย
ป๊าด
พอได้กินหือกินยาหวานแต่กินต้มหมดมื้อต้มมื้อกิน มื้อนั้นน้องต้มมื้อกินแน่ ก็สิว่ากินยาที่ทาก็บ่ได้กินดอก
อื
คือจะว่าลูกเมียแบบทิ่มโตชั่ว
ม
เฮ้ยมันบอก
นี่แหละ จักก็สิว่าปู้ปัญญาเลย ยกผิดเลย มีแต่น้ำตาคุยอย่างเดียวอ้ายน้องก็ทิ่มไปเลย
แม่ก็ทิ่ม แม่ก็ทิ่มไม่น้องก็ทิ่มเลย
รักซำใด คือนั่นแหละทุกข์เจ้าซำใดงัวขี่ตลาดก็บ่มีใครบ่ได้ไป
อันตอนที่อ้ายไปคลินิกมาอ้ายกินยาน่ะรู้สึกว่าเจ้าของอะเบากระดกกระโตอยู่แบบว่า
ทีวีมันก็ยังบ่เป็นเนาะเฮาก็เบากว่าโตหน่อยนึงเฮาก็บ่ได้คิดว่าปวดดอก
อ๋อ
ที่เพิ่นโดดถ้าตัดแล้วเพิ่นจะใส่อยู่ทางแง่หูนะ เหี่ยวแต่แบบ แต่ละมื้อน่ะมาเหี่ยวในทะยาง แต่ผ่าตัดมันก็
โดยๆๆ
จะบาอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วบ่ฮู้เหี่ยวมันตันแล้วว่าเลือดมันกล้ามข้างในหั้นน่ะมันบ่ออกเหี่ยวๆบัดนี้ สิพาไปดึงถอดออกยางที่แหย่เขาคุยน่ะ มันออกถึงเลือดเลยหั่นปวด
โดยๆ
ทหารถอดเลย ทหารแล้วไปห้องหมอที่เห็นสุดท้าย นี่จากเมียอะไรเลยไปให้เลยบัดนี้
มื้ออื่นเนาะอ้ายสิไปหาหมอแม่นบ่
แม่นมื้ออื่นก็อ้ายมาแล้วก็สิขออ้ายว่าไปหาหมอพาไปหาหมอเด้ออยู่หมอ
มื้ออื่น อ้าย สิไปหาหมอเนาะ อยู่ไสนะ
คำหน่อยหัวค่ำนี่บันบุญบาทเนี่ยนะ
คำน้อยหัวคำเมืองจำพรนี่บ่
มันค่อยขึ้นกับนี้ จึงจอกได้
แก่งกอก
จึงจอก
อ๋อ
ทำจังเออเนาะ
โดยๆๆอา
มันกินกอเขตคือกินกอเขตนะ
ก็ โดยๆก็
ว่าเฮาเขารักษามันขึ้นกับเครื่องสวรรค์
แต่อ้ายอยากไปทางนี้เนาะ อยากไปอัน
แต่ว่ามันก็นี่มันสะดวกไปก็แม่นจัวแม่นแบบถ้าเปิดตรวจเฮานะ
จ้ะ
ตอนนี้มันสิบ่มันก็สิบ่หลายก็เฮาสิบ่แพงปานใด
ๆโดยๆๆ
ที่เขาเอาเงินบ่เพียงพอตัวนี้นั่น ไปห้องเมื่อยบ่เงินยังบ่พอหลายกว่าแต่เอาเยอะๆผ่านมาแล้วพอเฮา
อ๋อแต่ว่าเงินน่ะเรามอบให้อัน แม่กับน้องอะเด้อ
แม่น
บัดนี้ อ้ายคิดว่าน่าสิพอได้ตรวจแล้วก็พอได้ซื้อยากินอยู่เนาะ
ยังเหลืออยู่ช่วงเช้าอยู่ยังเหลืออยู่บ่หลายแต่ว่าจะไปห้องหมอใหญ่เงินสิบ่เพียงพอ
พอบรรเทาไปเนาะ อ๋อจ้ะๆๆโดยๆๆก็บัด
ให้มันน้อย พอคนป้าว่ามีแต่เฮ็ดแต่แก่เงินของหมอใหญ่ก็นะ
จ้ะๆๆก็บัดนี้น่ะมื้อนี้เราสิขอตัวกลับก่อนอ้ายแต่เราก็อยากให้อ้ายน่ะ
เออ
ขอบุญขอบคุณเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นที่ช่วยเหลือเจ้าเข้ามานะอ้ายยกมือขึ้นนำเด้อ
ขอบคุณขอบคุณ แม่ โอ้ย
บ่ต้องลุกก็ได้เพราะมันเจ็บเนาะ อ่า
นั่งได้อยู่แต่ว่าชุกเขา เรานั่งคือกันอิงผ่าผมอิงน้องไปแล้ว
โดยๆๆก็ขอบุญขอบคุณ
สวัสดีคุณ
ขอบุญขอบคุณเพิ่นอวยพรให้เพิ่นเป็นบ่
น้อง คือว่า ขอบคุณที่เพิ่นช่วยเหลือผ่านมาเจ็บจนโตมีเงินคือถูกลำบากผ่านมาแล้วเพิ่นช่วยเหลือทางที่นี่แหละ
ด้วย
คุณหลายๆเพราะว่า
ด้วย
อา
ช่วยเหลือพี่ เสียเงินไปหมอที่
อาโอเคๆอ้ายบ่เป็นหยังเพราะว่าเจ็บเนาะพี่น้องก็คือเราเจ็บพร้อมน่ะเราก็เลยแบบอิหยังหลายอย่างโอเค
ที่เพิ่นเว้าหลาย ทรมานแบบ
โอเคๆบัดนี้เดี๋ยว
เอ็นนะเอ็นจอ
เราขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โชคดีอ้ายโชคดีโชคดี
ขอให้เจ้า อันโชคดีคือกันแหละให้ดีให้เซาอะเนาะ
ขอบคุณ
จ้าๆๆก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ บ่าวยาวก็ได้คุยกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือ อ้ายเลาก็บอกอะเนาะ เลาก็บ่อยากไปโรงพยาบาลใหญ่พ่อแม่พี่น้อง ก็คือย้านเจอปัญหาหลายอันหลายอย่างเนาะ เรื่องการใช้จ่ายเนาะ แล้วก็ไปก็โอกาสสิหายหรือก็ย้าน เลาก็ย้านบ่มีเลาว่า เพราะว่าเลาคิดว่าอาจสิอยู่ได้แค่ปี 2 ปีพี่น้อง ตามที่อ้ายเลาเว้านะ ก็คือพี่น้องเห็นน่ะเนาะ เลาก็ทั้งเว้าทั้งเมื่อยทั้งเจ็บแหละพี่น้อง ก็มันสิมาเป็นช่วงเนาะพี่น้อง บางเจ็บแล้วก็หาย หายมาแล้วก็เจ็บอีกเนาะ สิเป็นช่วงๆ มาพี่น้อง ก็บ่สิเป็นฮากไม้หรือว่ายาพื้นเมืองก็ถามอ้ายเลาอยู่ เลาก็กินมาเบิดหลายอยู่เนาะพี่น้อง อิหยังก็กินอยู่เนาะ ก็สงสารอยู่เด้พี่น้อง ก็ยังดีที่มีท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะ หลายๆ คนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยครอบครัวของเลาก็ดีใจนำเลา เพราะว่าอย่างน้อยก็พอได้บรรเทาทุกข์เพิ่นไประยะหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็รายชื่อท่านผู้ใหญ่ใจดีที่โอนเงินมาให้บ่าวยาวก็สิมีชื่อโรดเนาะ แล้วก็จำนวนเงิน 1,500 ชื่อสมพร ทวีพูนสุข จำนวนเงิน 4,000 แล้วก็ชื่อลุงถนอม แล้วก็มีเอื้อยอิ๋วเนาะพี่น้อง ถ้าบ่าวยาวอ่านรายชื่อผิดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ คนเนาะ ก็จำนวนเงินก็รวมทั้งซื้อข้าวซื้อหยังก็ 2 ล้านกว่าๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ต้องขอบุญขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิขออวยพรให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ คนที่รายชื่อที่บ่าวยาวอ่านไปเนาะ ก็บ่าวยาวก็ขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ขอให้ร่ำให้รวย สุขกายและสบายใจ มีอายุมั่นขวัญยืนเนาะ เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัย นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อ สาธุ บ่าวยาวขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวยาว ขอบคุณทุกๆ คน บ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่หรือเป็น FC ก็ต้องขอบคุณเนาะ ถ้าบ่าวยาวบ่มี FC บ่มีผู้ใหญ่ บ่าวยาวก็มาบ่ฮอดทุกมื้อนี้เนาะ ก็ต้องขอบคุณขอบคุณทุกๆ คนที่สนับสนุนช่องบ่าวยาวเนาะ ก็ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากถามเรื่องราวหรือว่าอยากช่วยเหลือก็ติดต่อสอบถามบ่าวยาวได้คือเก่าเนาะ ทั้งเฟซทั้งไลน์ สำหรับครอบครัวนี้ก็คนสิล้มเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็คือล้มเนาะ ก็คือยื่นมือเข้าไปช่วยเพิ่นก็พอได้เพิ่นยืนขึ้นอีกแรงหนึ่งก็ยังดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณขอบคุณเด้อที่เมตตาแบ่งปัจจัยให้คนทุกข์คนจนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปกับคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่คน เบิดคู่สู่คนเนาะ